สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ป้าญ่า Tanya Diary's Life นะคะ พาเห็ดน้ำหมึกมาให้รู้จักกันค่ะ เห็ดชนิดนี้มีอยู่ทั่วไปในประเทศเดนมาร์กนะคะ ถือว่าเป็นเห็ดที่กินได้ อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่เห็ดที่แบบว่ากินได้แล้วอร่อยยอดเยี่ยมไม่ใช่นะคะทุกคน เอ่อ เห็ดชนิดนี้พี่ย่าเก็บในสวนของพี่ย่านะคะ เขาจะขึ้นทุกๆปีค่ะ ถ้าหากว่า อ่าคุณจะเอามาทำอาหารนะคะ พยายามอย่าให้โดนความร้อนมากจนเกินไป เพราะว่าเห็ดอ่ะมันแทบจะไม่มีรสชาติอะไรเลย เพราะฉะนั้นคนเดนมาร์กจะมองข้ามไปเลยนะคะ ด้วยรสชาติของ เอ่อ เห็ดมันมีไม่เยอะนั่นเองค่ะ เอ่อ แล้วก็เห็ดชนิดนี้เนี่ย ส่วนมากคนเดนมาร์กเขาจะเอามาทำใส่ไข่เจียวหรือว่าในซอสเห็ด แต่ว่าก็ไม่เป็นที่นิยมนะคะ ทุกคน ไม่เป็นที่นิยมนะคะ คนในประเทศเดนมาร์กแทบจะไม่กินหรือว่ามองข้ามเขาไปเลยจ้า มาติดตามชมกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มาดูสวนครัวน้อยๆของพี่ย่าค่ะ นี่ค่ะมีดอกลาเวนเดอร์ด้วยนะ มีผักบุ้งค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะโตให้หรือเปล่านะคะ นี่หว่านเอาไว้ค่ะทุกคน แล้วก็จะมีผักผักกาดค่ะ โดนนกมาจิกกินนะคะทุกคน แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่เก็บกินตั้งหลายครั้งแล้วนะคะ พี่ย่าจะพาไปเก็บเห็ดค่ะ เห็ดที่สวนของพี่ย่านั่นเองนะคะ เขาเกิดตรงนี้ค่ะ เขาเกิดทุกปีค่ะ คุณผู้ชม อันนี้คือต้นมันฝรั่งนะคะ นี่คือต้นมันฝรั่งค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้ว่าตอนที่พี่ย่ามาเจอคือเขาแก่แล้วอะค่ะ ทุกคน แต่เราจะมาเก็บดอกหนุ่มๆไปกินนะคะ ทุกคน เอาไปพี่ย่าเอาไปผัดเนยนะคะ ผัดเนย ผัดเนยกินกับขนมปังอร่อยค่ะ ทุกคน นี่ดอกเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ พอเขาแก่ตัวมาเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่คือแก่แล้ว แก่หมดแล้วค่ะทุกคน พวกนี้คือแก่หมดแล้ว แต่พี่ย่าจะมาเก็บเอาแต่ดอกตุมๆเขานะ นี่ นี่จ้ะ ดอกอ่อนเขาจะเป็นเยี่ยงนี้แหละค่ะ เขาจะเกิดเป็นจุ่มๆจุ่มๆอย่างนี้ค่ะ คุณผู้ชม เกิดทุกปีค่ะ อร่อยนะคะ เหมือนเห็ดฟางนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ย่าจะใส่ชื่อทางวิทยาศาสตร์ไว้ให้นะจ๊ะ นี่ค่ะ อันนี้คือเขาแก่แล้วนะคะ เราไม่เก็บค่ะ ทุกคน เดี๋ยวพี่ย่าจะพามาดูกลุ่มนี้นะคะ นี่กลุ่มนี้ค่ะ ดูกลุ่มนี้จ้ะ เราก็จะเก็บเอาเฉพาะอันที่มันเก็บได้นะคะ เอาเฉพาะที่ดอกหนุ่มๆค่ะ เออเดี๋ยวนะ อุ๊อุ๊ปส์ เดี๋ยวนะคะ เอาเฉพาะดอกที่มันหนุ่มๆ นี่จ้ะ นี่มันอยู่ในสวนเราแล้วก็ชิวๆเลย อันนี้ก็ได้เป็นบางดอก โอ้เห็นไหม มันจับแรงไม่ได้นะ จับแรงแล้วเขาก็จะ นี่ค่ะ พอเวลาแก่มาเขาจะเป็นหมึกนะคะทุกคน เนี่ยอย่างเงี้ย เขาจะเป็นหมึก เนี่ยข้างใต้เขาจะเป็นหมึก อันคือแก่ๆนี่เราจะไม่เอาเลยค่ะ เราจะเอาเฉพาะดอกหนุ่มๆที่เขากำลังจะโผล่พ้นดินขึ้นมาค่ะทุกคน เดี๋ยวนะ คือ นี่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 อย่างเงี้ย ที่กำลังจะโผล่พ้นดินขึ้นมาอย่างเงี้ย เนี้ยคือเอาได้ นี่ค่ะ อย่างงี้ข้างใต้เขาจะขาวๆ ถามว่ารสชาติเป็นยังไง รสชาติเหมือนเห็ดฟางค่ะ คุณกินเห็ดฟางรสชาติแบบไหน เห็ดอันนี้ก็รสชาติ เดี๋ยวนะ มันอยู่ใต้รั้วนะ มันเอายาก เอายากนิดนึง มาดูกลุ่ม กลุ่มนี้ค่ะ ไม่รู้จะได้ไหมนะ โอ้ มันเปื่อย เดี๋ยวนะ นู่น เกิดเต็มเลยค่ะ แล้วมันแก่หมดอะ พี่ย่าเพิ่งเดินมาเจอวันนี้นี่แหละ อันนี้ก็ได้แค่ไม่กี่ดอก บางดอกตรงนี้ นี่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  ตรงนี้ได้ ทุกคนดูกลุ่มนี้เขากำลังขึ้น แต่พี่ย่าไปเหยียบมันเมื่อกี้นี่ค่ะ พี่ย่าเหยียบเขาเมื่อกี้ พี่ย่าไม่เห็นเขาจริงๆ เขากำลังขึ้นมาค่ะ อย่างนี้กินอร่อยค่ะ นี่ตัดเอาอย่างนี้เลย นะ นี่ได้ทั้งได้ทั้งจุ่มเลย นี่ เดี๋ยวเราก็ไปล้างออกค่ะ เดี๋ยวล้างเราไปล้างดินออก โอ้ อากาศ อากาศมันแปลกๆนะทุกคน อากาศมัน แบบว่าฝนตกแล้วก็ หยุดแล้วก็แดดออก งงมาก งงกับอากาศมาก นี้ก็แก่แล้ว มันจะขึ้นมาอีกเยอะเลยนะคะทุกคน เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ เขา เขาจะขึ้นมาอีกเยอะเลยแหละ เหมือนเห็ดปวกเลยแหละค่ะ คือเนี่ย อันนี้ อันนี้พี่ย่าก็ อันนี้พี่ย่าเหยียบ รู้สึกพี่ย่าจะเหยียบเขา เนี่ย มันอยู่ มันอยู่ใต้ดิน ถ้าดูให้ดีๆนะ ดูให้ดีๆนะ จะแบบเก็บได้เยอะเลย เหมือนเห็ดปวกเลย อร่อยค่ะ ผัดเนยอร่อยอร่อย เหมือนเห็ดฟางได้เลยจ้ะ ดูจุ่มนี้ค่ะ จุ่มนี้ทุกคนพี่ย่าเหยียบมัน พี่ย่ามองไม่เห็นค่ะ อ่อนๆเลย จุ่มนี้ ดูอ่อนมาก อ๋อ มันต้อง เนี่ย นี่อีก นี่ เดี๋ยวนะทุกคน ยิ่งเขี่ยยิ่งเจอจ้ะ โอ้โห อย่าบอกนะว่าฉันเหยียบ อุ้ยทุกคน มันเลิศค่ะทุกคนค่ะ มันเลิศ นี่นี่ ได้นี่อีก แล้วก็จุ่มนี้อีก นี่ เก็บเลยจ้า นี่จ้า อุ้ย อันนี้สวย นี่จ้า ถ้าเขี่ยดูดีๆจะได้เยอะกว่านี้นะนี่ นะ สวยนะ นี่ทุกคน มาเก็บแป๊บเดียว ได้เต็มจานเลยจ้ะ <laughs> พวกนั้นแก่ค่ะ พวกนั้นแก่แล้ว <laughs> แค่นี้ก็พอกินแล้วค่ะ